สวัสดีครับ FC นี่ครับ ลูกซองเบลเยียมเฝ้าบ้านครับ ติด red dot นะครับ สามารถอัปเกรดติดเป็นกล้องซูมก็ได้ ตัวนี้เป็นของพี่เนตรนะครับ อยู่จังหวัดขอนแก่น ที่เขาสั่งพิเศษ ใส่รางแล้วก็ใส่กล้องยิงเร็วให้ด้วย เป็นกล้อง red dot นะครับช่างชัยยังไม่ได้ปิดตัวครอบนะมันจะมีตัวครอบตัวนี้ครับ ด้านบนด้านล่างครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูเลยนะครับ ในระยะประมาณสัก12 เมตรนะครับ เป็นเฝ้าบ้านคลายเครียดนะครับเอาไว้ล่าสัตว์ก็ได้ครับ ยิงได้3ระบบนะครับ ยิงหนูก็ได้ครับ เป็นลูกธนูครับ แล้วก็จะยิงปลาครับ แล้วก็มียิงลูก9 มิลนะครับ ระยะประมาณสัก13 เมตรนะครับ ยิงเป้าด้านขวาก่อนนะครับ เป็นไงครับ FC FC ต้องการยิงระยะไหนครับ ไปตั้งเอาครับ ไปยืดระยะการยิงเอานะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มายิงนะครับ ตัวนี้เอามาเติมครับ สิงครับ จะได้แม่นยำ ท่านไหนต้องการเอาไว้คลายเครียด เอาไว้สอนลูกสอนหลานนะครับ สามารถยิงได้สามระบบนะครับ ตัวนี้ ผู้พันบอกว่าแม่นยำมาก พี่เขาลองเอาไปยิงแล้วครับ เป็น sniper ติด red dot พี่เขาบอกว่าสุดยอดเลยช่างชัย ลูกธนูก็แม่น ลูกยิงปลาก็แม่นครับ ลูกเหล็ก 9 มิลยิ่งแม่นครับ เอาไว้คลายเครียดนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เราไม่ต้องไปสนามแข่งขัน FC ต้องการยิงระยะไหนครับ 15 เมตรก็ได้ ตั้งยิงเอา ท่านไหนสนใจก็เน้นคุยโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้สามารถยิงได้สามระบบ ยิงหนู ยิงปลา ยิงลูก 9 มิลเนาะครับเนาะ เอา อยากจะไปติดกล้องซูมยิงเร็ว แบบไหนก็ว่ากันไป สั่งมานะครับ งานพวกนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ถ้าไม่สั่งช่างชัยไม่ได้ทำให้ครับ เน้นคุยโทรศัพท์อย่างเดียว 087 869 0596 โทรหาช่างชัยในเวลากลางวัน สวัสดีครับ